หาที่สูงเหยียบเลย
โอ้ยไม่มีที่สูงกว่านี้แล้วล่ะ
ก็ยกขาขึ้นมาเลยนะ
อ๋อใหม่ได้ละ โอ้เสือใหญ่เสือใหญ่ ขนาดนี้ โอ้ย
พี่เอารถมาล้างเลย
เขาคงคิดเหรอไอ้ พวกเหี้ยนี่มันไม่เคยเห็นหรือไง พอดีห้วยขวางไม่มีอ่ะ ต้องเบิ้ลตลอด ยึดแม่นี่มอไซค์สกูตเตอร์เนี่ย กับเจ็ตสกีหรือเปล่า อ๋อ นี่ผมไม่กลัวละเราเน่าก่อนนะ
เฮ้ยเยอะแม่ จะโดนท่ออย่างเดียว
เออ
ไอ้เย็ดไม่ยางแตก
ใช่เปล่า
ยางไม่ได้เน่าเท่าไหร่นะ น้องมีบุหรี่ป่ะ
ไม่มี
จุดที่ตัวเลย
โอ้ไฟอ่ะ แล้ว น้ำมันดูดอะไรตอนยากๆเนี่ย
โอ้